ฮัลโหล มีคนอยู่ไหม มาแล้วกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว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  โอ้โหอะไรวะเนี่ย ดีครับดีครับ <laughs> เอ้ยยังไม่เสร็จเลย เน็ตหลุด แชร์ใหม่ไหม <laughs> ปวดตับเลยครับหายเฉยนะครับผมคุณจิตติวา อยู่ไหมเมื่อกี้คุณจิตติวา เน็ตดับเฉยนะครับผมคุณจิตติวาอยู่ไหมยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม โอ้โหหวัดดีน้องเนนนี่สวัสดีครับ เซ็งว่ะ ไม่ได้ให้พิมพ์นะอันนั้นแค่บอกเวลาเฉยเพิ่งมาโอ้ยเดี๋ยวแจก เนี่ยผมแจกเสร็จพอดีเลยไอ้ผมเนี่ยแจกคุณจิตติวาเมื่อกี้คุณจิตติวาหายไปอะไม่น่าจะอยู่เนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม ไม่ทันแล้วนะครับผม กลับมาแล้วนะครับผมอ่ะหนึ่งคนเมื่อกี้คุณจิตติวาไม่อยู่นะครับสวัสดีครับสวัสดีน้องมดน้อยหอยหวานนะครับ เอาละ ขวัญเอ้ยขวัญมา หายไปไหนมาเน็ตหลุดพอดีเลยครับเมื่อกี้นะเพิ่งสมัครเน็ตมันตัดเฉยเลยโอ้ย นะขวัญเอ้ยขวัญมานะครับผม พี่ขวัญอยู่ไหมครับ ได้เป็นรางวัลเครดิตฟรีไปแทนนะครับ อยู่ไหมยังอยู่ไหมพี่ขวัญยังอยู่ไหม เรียบร้อยจบแล้วกูว่าได้เริ่มใหม่ได้เริ่มใหม่แน่ อาบูดาแบงแบงแบงบาดาบูดาบุมบาดาบาดบบาดาบาดาบาดาดม พี่ขวัญไปไหนก่อนจบแล้ว เรียบร้อยว่าจะแจกอยู่อ่ะให้ทุกคนพิมพ์มาใหม่นะครับพิมพ์มาเลยเดี๋ยวแจกก่อนสักรอบก่อนนะครับผมแจกนะพิมพ์มาเลยนะครับผมพิมพ์มา555นะครับพิมพ์มาเลย555นะเดี๋ยวเราแจกกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่ะอันนี้โมฆะยกเลิกไป นะครับพิมพ์เลย555นะครับผม ไอ้เวนเอ้ย เอาใหม่เลย พิมพ์มาเลย555คนละหนึ่งพิมพ์ เซ็งเลย อ่ะหยุดแล้วนะครับมีใครอีกไหมสวัสดีครับสวัสดีครับผมใครยังไม่พิมพ์พิมพ์ไม่เรียบร้อยนะครับพิมพ์มาเลย555คนละหนึ่งพิมพ์นะครับ เดี๋ยวแจก เครดิตฟรีแล้วก็สดเข้ายูทนะ เซ็งเลยจริงๆเพื่อน หยุดแล้วนะหยุดแล้วนะไม่ได้แล้วนะ โอ้โหกำลังมันเลยแจกเมื่อกี้ จัดรายชื่อแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ฉันละงึดหลายงึดหลาย ทะเลสีดำไม่นานก็เช้า ค่ำคืนเหน็บหนาว โอเคจัดรายชื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับไป สลับสลับสลับไปโก้ เครดิตฟรีนะมา รอเลยเครดิตฟรี มาช้าแต่มานะ มังกรสายปั่นครับผมได้เครดิตฟรีไปนะครับมังกรสายปั่นอยู่ไหมครับ มังกรสายปั่นได้เครดิตฟรีไปนะ อย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะสำหรับโปรโมชั่น พฤหัสเดย์นะครับผม ค่ำคืนเหน็บหนาว อยู่ไหมคุณมังกร เรียบร้อยแล้วถ้าอยู่เรียบร้อยอดแบบนี้อด นะไปต่อเลยนะอย่าช้า เฮ้ยไม่มีใครอยู่เลยอะไรเนี่ย คุณธนพัฒน์อบมาพันธ์นะครับผม อยู่ไหมครับคุณธนพัฒน์อบมาพันธ์นะฮะ ไม่เอาครับอ้าวไม่เอาเฉยมีไม่เอาด้วยนะ งง เขาบอกไม่เอาครับว่ะว่าสั้นเขาบอกขี้เกียจปั่น ธนพัฒน์อบมาพันธ์นะครับผมอยู่ไหมครับอยู่ครับโอเคแล้วเป็นเครดิตฟรีแคปไว้นะครับผมต่อเลยต่อไปเป็นรางวัลสดเข้ายูทนะครับสดเข้ายูทนะครับ สดเข้ายูทนะขอให้ได้ขอให้โดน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 สาธุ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  ไป โอ้คุณกิตติภูมินะครับผมได้เป็นสดเข้ายุทธตอนแรกได้เป็นเครดิตฟรีนะได้เป็นสดเข้ายุทธไปแทนนะครับผม อยู่ไหมครับคุณกิตติภูมินะถ้าต้องการรับนะครับผมถ้าต้องการรับนะถ้าต้องการรับพิมพ์รับมานะ ถ้าต้องการรับสดเข้ายุทธพิมพ์รับมานะครับ โอ้คุณจิตติมาคุณหายไปไหนเนี่ย เลยทำไม นะครับ อยู่แคปครับโอเคได้เป็นรางวัลสดข้อยุทธนะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมเป็น เครดิตฟรีนะครับ เรียบร้อย พี่แอนโอ้ได้คนเดิมอีกแล้วขาดอีก3ช่องถึงจะถึงพี่นะครับผมพี่แอนนะครับผมได้เครดิตฟรีเบิ้ลไปนะครับผมก็กลายเป็นสดเข้ายุทธเลยนะครับ อ่ะไปเครดิตฟรีเมื่อไหร่จะได้แจกวะฮะ คุณสมศักดิ์สิงโตนะครับผมอยู่ไหมครับคุณสมศักดิ์สิงโตได้เป็นเครดิตฟรีนะครับ ได้แต่คนเดิมเนาะงงเหมือนกันนะครับ คุณสมศักดิ์สิงโตถ้าอยู่รบกวนพิมพ์คำว่าอยู่หน่อยคุณได้เครดิตฟรีไปนะครับผม อยู่ครับโอเค ให้เครดิตฟรีอีก1รางวัลนะครับผมเครดิตฟรี1รางวัลนะ ขอได้ขอให้โดนนะครับขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้สาธุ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  อ้าวขมิบสีมณีเด้งนะครับผมน้องได้ไปนะครับผมสาธุจริงๆนะจ๊ะ ได้เป็นรางวัลเครดิตฟรีอยู่ไหมครับผมน้องขมิบสีมณีเด้ง อยู่ไหมครับ น้องขมิบสี อยู่ค่ะโอเคครับ อยู่นะได้เป็นรางวัลเครดิตฟรีนะครับผมโอเคเราไปปั่นกันต่อนะครับผม ดาดีดาดีดาดาดีดาดาดา เลยวิ่งขาวทำไม เศร้านะพี่ขาวนะ เศร้านะ มาเล่นเกมนี้ดีกว่า น่าจะมานะเกมขุดนะครับผม รับรางวัลที่ไหนนะครับผมรับรางวัลที่หน้าเฟซผมเลยนะครับ รับรางวัลทางนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นคนใหม่นะครับผม ไม่เป็นไร ว่างก็มาดู <laughs> ปีชงแน่ๆเอ้ยติดว่ะ เย็ดโดติดว่ะเพื่อนๆ สูตรติดว่ะเฮ้ย สูตรติด ไปแล้วครับทำการก่อนหมานๆเด้อขอบคุณครับ มาแล้ว โอ้สวยเลยสองอันติดอย่างงี้ มา โอ้ย มาแล้วครับ ไหลวะ เออนั่นแหละ โอ้ยสามอัน โอ้ยตายรวยตายอย่างงี้รวยตาย รวยตายเลยอย่างงี้รวยตายเลย เออรวยว่ะ หมูผมทำงานอยู่นะครับแต่ตั้งโทรศัพท์ไว้ใต้โต๊ะ <laughs> เออยีดยีด ฮูเก้ คนเอาเรื่องเลยอ่ะ โอ้ยมาสามตัวติดกันน่ะโอ้โหโคตรเอาเลย ทำงานระวังด้วยนะอย่ามัวแต่ดูเลย <laughs> เดี๋ยวผิดกฎ <laughs> เข้าทุกดอกเลยว่ะ450นะ รวยรวย มึงติดสูตรเกมแตกแล้ว ไหลยาวละเพื่อนขึ้นหลักหมื่นเลย500 บาทไป10,000อ่ะโอ้มันเป็นไปได้หรือ จากเหลือ500 บาทแท้ๆ โอ้ได้อีก450ไอ้เหี้ยเหลือ500 บาทสุดท้ายจริงๆเพื่อน500 บาทไป10,000โอ้โหกูละเชื่อ500 บาทเป็น10,000จริงๆเพื่อนๆเอ้ยโคตรเอาเลย เกมดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ใครทะลึ่งตึงตังเป็นที่ไหนเดี๋ยวพูดเลยเนี่ย ชื่นใจ ใช่จืนแล้วก็ชื่นใจ จากหลักร้อยขึ้นไปหลักหมื่นนะ ไม่ดูเลยผมไม่ดูเลย หลักร้อยขึ้นไปหลักหมื่น จริงไหม 11,000 เพื่อนๆ 11,000 อันนี้เรียบร้อยเหลือ 6,000 แล้วจบแล้ว 11,000 เพื่อนๆเอ้ย สุดยอด นะ มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที <sighs> ไปหมีซอมบี้ดีกว่า มึงขิงได้แล้วเอาไปโพสต์นะ ของจริง เกมดีเกมเด็ด ขอไปขิงกันแล้วกันนะ เฮ้ยทำไมมันเข้ามาที่อีสาวนี่วะ นอนจะงงจะแงงอยู่เนี่ย นี่ไงมาแล้วนะครับผม เหลือ500สุดท้ายแล้วนี่ พี่ขาวนั่งลุ้นให้แตกหมื่นนะ จากเหลือ500ใช่เนี่ยดู500จริงไหมนี่500จริงๆนะเนี่ย500จริง โปรไฟล์ดีจัด จริงนะ500จริงๆนะ โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง รูปโปรไฟล์ก็เท่เลยนะเห็นนะ รูปโปรไฟล์นะนี่หมูเองหมูสตาร์ไลท์นะ หมูกับอิหร่านนะผม ซอมบี้เดียวเพื่อนๆ500เป็นเหตุสังเกตได้500ทุกเกมไปเลย สวยงามกับอิหร่าน สมองไม่มาเลยเนี่ยสมอง ขอสมองหน่อยสมอง นั่นล่ะเพื่อนสมอง วับ สมองมาอีกแล้ว มาได้โอ้โหมันจ่ายน้อยยังฮะ จ่ายน้อยวะ กูเข้าแก๊งอีนางคว้าไปแล้วติดสูตรติดโอ้ยจริงเหรอสูตรติดจริงเหรอ สูตรติดด้วยเหรอโอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับผม คิดถึงน้องพึ่งอ่ะขอเล่นน้องพึ่งก่อนแล้วกันนะ ไม่แจกอีกเปล่าเน็ตเริ่มไม่มา แน่ๆแจกดิเพื่อนนะคนถึง30เดี๋ยวเราแจกเนี่ยถึงว่าวะ ไม่รู้ถึงไหมนะ บาดาบุงแบงแบงบาดาบาดาบุงบาดาบาดุงดูดุงดูดุงดุงดุง จะรอฟีเจอร์เข้านะครับผม ไลฟ์หลุดหมูแรกแรกเดี๋ยวใช่ครับผมไลฟ์หลุดนะ จริงติดฟรีเกมกูนานเลย <laughs> มีแค่16คนดูเองนะครับผมใช่ มันจะถึงไหมล่ะ30วันนี้ ตอนแรกมันขึ้นไป30แล้วเด้อ แต่ว่า เสียจุย อ้าวชิบหายกูลงหมื่นตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ถ้าไม่ว่าก็ไม่มาว่าทั้งวัน เรียบร้อยหาย กับอีพึ่งนี่แหละ มันเริ่มเฉื่อยไปแล้วนะครับผมอ่ะ นะ คนมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะนะก็ได้มาแจกก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่น ว่าจะไลฟ์สัก2 ชั่วโมงหน่อยอดเลยนะครับผมนะฝากด้วยนะครับสำหรับ พฤหัสเดย์นะครับผมอย่าลืมไปรับกันด้วยนะฮะฝาก พฤหัสเดย์นะ 50% ไม่มีขั้นต่ำนะเป็นฝากแรกนะ user ใหม่ user เก่าก็รับได้หมดเลยนะครับส่วน user ใหม่ก็นั่นแหละครับ ได้เป็น 100% ไปวันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมไปด้วยนะครับผมอย่าลืมไปรับกันกูว่ามึงดู กูว่าดูมึงจบจะเลิก กูจะดูจนกว่ามึงจะเลิกไลฟ์ ออกเลยครับไปน้องจอยโอเคครับบ๊ายบาย。